กัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสามครับ วันนี้ผมจะมามอบความสุขให้คณะคุณครูและพี่ๆน้องๆด้วยการมาฝึกเหล่าทหารใหม่ครับ ทหารเหล่านี้มาจากทั่วทุกภาคของประเทศไทย ขออนุญาตแนะนำตัวทหารมาก่อนครับ น้องเดิน เดียโลเบลโลโล สถาบัน สร้างสรรค์คุณธรรมโบราณและประเพณี จ่าเนี่ยจะให้พวกเองแนะนำตัวทีละคนว่าชื่ออะไรมาจากภาคอะไรกันบ้าง แต่อย่างแรกจ่าคงต้องแนะนำตัวก่อนจ่าชื่อจ่าเมนี่ขยี้ใบมาจากจังหวัดกรุงเทพมหานคร มีคติประจำใจอยู่ว่าโกรธคือโง่โมโหคือบ้าลิงคือกอริลลาบานาน่าคือกล้วย ออกมาแนะนำตัวให้ได้แบบนี้ คนแรก
สวัสดีครับ
ติดตลกกับเรา
ไม่ครับ
ชื่ออะไร
ผมชื่อพลทหารชายเลยครับ
นามสกุล
ไม่ทราบค่ะพี่
มาจากภาคอะไร
เหนือครับ
อยู่จังหวัดอะไร
เจียงไฮ้เจ้า
ขอแบบดุร้ายไม่เกรงใจใคร
เจียงไฮ้เจ้า
ไม่ได้ต่างจากเดิมอ่ะ มีคติประจำใจไหม
นี่ครับ
ว่า
กลางคืนอย่างห้าวตอนเช้าอย่างง่วง
ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงแล้วเข้าไปพักผ่อนก่อนไปเดี๋ยวง่วงแล้วล่วงกลางเวที
ผมหัวหน้านะเนี่ยครับ
ครูกินยะใช่ไหม
ครูกินเยอะ
กินทั้งวันมันไม่หยุดไม่หย่อน
ครับ
มาจากภาคอะไร
มาจากภาคตะวันออกครับ
จังหวัด
ระยองที่ เป็นคนระยองที่หน้าเมืองที่เป็นคนระยองที่
มุกนี้เก่าแล้ว พอยัง
พอ
แล้วมีคติประจำใจไหม
มีครับมีพระพุทธมีขาเขาว่าเพื่อนขาเดี๋ยวฝั่งใจวัดเจี๊ยบ
สุดยอดมาก
วันนี้ครับกับผมพลทหารชายใหญ่ครับ
เป็นพี่ชายเล็กใช่ไหม
ใช่ครับ
ชายใหญ่อยู่ภาคอะไรครับ
อีสานครับ
แล้วไงน้องไปอยู่เหนือ
พ่อแม่ย้ายบ้านลืมหยิบน้องมาครับ
พูดจะเป็นของเล่น อยู่จังหวัดอะไร
อุดรธานีครับ
มีคติประจำใจไหม
มีครับ
ว่า
หัวใจนะครับไม่ใช่หัวนมจะมาขยี้มันระบมและกระเด็นจากไป
หัวใจสีชมพูแต่หัวนมสีดำแน่นอนฉันรู้ สุดยอดมากเข้าไปรักษาหัวนมแล้วค่อยมาคุยกัน
ผมพลทหารสมศักดิ์ครับ
นามสกุล
ชาลาจะอีกครับ
แปลกๆข้าภูมิใจกับนามสกุลเองมาก อยู่ภาคอะไรเหรอ
ภาคใต้ครับ
เอาเป็นคนไทยอะไรดิ
คนใต้ครับ
อยู่จังหวัดอะไร
จังหวัดนคร
นครอะไร
นครปฐม นครราชสีมา นครศรีธรรมราช ถูกแล้ว
ตกใจก็ไม่ได้ตกใจเอง แล้วมีคติประจำใจไหม
เนี่ย
ว่า
ผมอาจจะไม่มีร่างกายให้คุณหลงไหลแต่ผมมีความสดใสให้คุณหลงไหล
งุยงุยตะมุตะมิ เข้าไป แนะนำตัวเสร็จแล้วอยู่ที่นี่ต้องมีความสามารถไม่งั้นในสนามรบเราจะสู้กับศัตรูไม่ได้ คนแรก
ผมมีความสามารถพิเศษเล่านิทานได้ครับ
ไปถึงสนามรบนะศัตรูจะยิงเองเองบอกหยุดก่อนข้าจะเล่านิทานให้ฟังนี่คือไม่รอดแล้วคือเขายิงสวนมาคือเองไม่รอดแล้ว ในเล่ามาหนึ่งเรื่อง
การหนึ่งนานมาแล้วเมื่อเช้านี้ มีชายรูปหล่อแต่ขี้เหร่
ให้โอกาสอีกหนึ่งที
การหนึ่งนานมาแล้วมีชายรูปหล่อได้ขี่ม้าขาวอันดำมืด
สรุปมันขาวหรือมันดำ
ทั้งขาวทั้งดำเพราะมันเป็นม้าลาย
ไม่น่าถามซ้ำ เข้าไป ไปฝึกเล่านิทานให้ครบแล้วค่อยมา
มีความสามารถดีบอกครับ
พี่บ๊อก
ครับ
ไหนพี่บ๊อกให้ฟังเลย
อ๋อ
ถ้าเอง beatbox อีกหน่อยนะเองถอยถอยหลังไปนี่ก็คือตกเวทีเรียบร้อย ให้โอกาสหนึ่งครั้ง beatbox ให้ฟัง เฮอริเคนบ้านมันเข้าวะเนี่ยเฮอริเคนเข้าบ้านเหรอเหมือนเป่าลมเข้ามา เหมือนกัน
ผมสามารถพิเศษร้องเพลงได้ครับ
ร้องเพลงเพลงอะไรหรอ
คาปูชิโน่
คาปูชิโน่ โอ้ย นับหนึ่งถึงสามเองร้องหนึ่งสองสาม
คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า โรบัสต้า อะไรดีนะนกกระสุนยิงยา ที่ปาตักโคนาเซเว่น
จ่ามันอยู่คนเดียว สุดยอดมากสามารถคลายเครียดได้ เองเอาไปร้องตอนเองเพื่อนเองโดนกระสุนนะ เองเข้ากับที่ไปเลย นี่ความสามารถพิเศษอะไรคนนี้
เต้นได้ครับ
เต้นได้ แต่อย่าพึ่งข้าสงสัยตั้งแต่เองเข้ามาละตัวนี้โดราเอมอนเขามีจับใบแดงใบดำด้วยเหรอ
มีครับขนาดโดบิตะยังมาเลยครับ
ไหนโนบิตะเอง
อยู่นี่อ่
นั่น
อ๋อไม่ไปเนี่ยจริง สุดยอดจริงๆตัวไรมอนอยู่ค่ายเรา อ้าวมีความสามารถพิเศษอะไร
เต้นได้ครับ
เต้นเพลงอะไร
เบบี้ชาร์ครับ
เบบี้ชาร์
ครับ
สุดยอด นับหนึ่งสามเอ็กเต้นคนข้างในช่วยร้อง หนึ่งสองสาม Baby
ชาเจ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 เบบี้ชาเจเจเจเบบี้ชาเจเจเจเบบี้ชา
อามีชาเจเจเจอามีชาเจเจเจ
บามีชาเจเจเจมามีชา
เหนื่อยพอยัง
พอแล้วครับ
โอ้ยเหมือนเต้นฟิตเนสอ่ะ ยอดเข้าไป มีความสามารถพิเศษกันแล้ว อยู่ที่นี่ต้องมีสมองมีความเฉลียวฉลาด รู้จักคำสุภาษิตคำเคยรู้จักกันดี พูดมาคนละหนึ่งประโยค
ชาติเสือต้องไว้ลายชาติชายต้องได้กิน
เกย์
ไม่ครับ
ไม่ใช่โอเคพูดตามชาติเสือต้องไว้ลายชาติไทยต้องไว้ชื่อ
ชาติเสือต้องไว้ลายชาติชายต้องไว้ชื่อ ถูกแล้ว
เปล่าตะกี้นี้สะดุ้งก่อน
อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายจงเปิดไวไฟให้ลูกท่านเล่น
แปลกๆนะ ปกตินี่จ่านี่ใช้ไฟไฟข้างบ้านสุดยอดเขารู้เขาเฉือนเลย พูดตามอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย
อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย
ปั้นวัวปั้นควายลูกทะเล
ปั้นวัวปั้นควายลูกท่านเล่น
เอง หาคนที่เองรักที่สุดหันไปแล้วก็พูดกับมันเน้นๆที่หลัง
ปั้นวัวปั้นควายลูกท่านเล่น
แปลว่ามันรักฉันสรุปจะดีใจหรือจะเสียใจดี
ไม่ใช่
แพ้เป็นพระชนะเป็นหมัน
บาปกินไข่ทำให้เป็นหมัน พูดต่อแพ้เป็นผักชนะเป็นหมา
แพ้เป็นพระชนะเป็นหมา พูดแล้ว
จ่าก็จะสะดุ้งอย่างเดียวเลย
น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นผมไม่อาบครับ
ถึงกับกุมขมับมันคือความจริงครับ ทุกคนน่ะต้องมีอย่างหนึ่งในชีวิตเคยต้องต้องมีสักครั้งแหละผมว่า เดินเข้าไปในห้องน้ำเช็คอุณหภูมิของน้ำเสร็จแล้วก็ ขึ้นเอามือขึ้นมาแล้วบอกกับแม่ว่าแม่ ทำเสียงแบบนี้นะไม่งั้นแม่ไม่สนใจแล้วก็บอกแม่ว่ามันหนาวเหลือเกิน สองวิธีครับแม่ตีคุณให้คุณไปอาบน้ำกับแม่บอกก็เรื่องของเองสองวิธี พูดตามน้ำร้อนปลาเป็ดน้ำเย็นปลาตาย
น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย
จะสะดุ้งกันอย่างเดียวเลย มารีแหลกกันบ้างดีกว่าใช้สมองไปเยอะแล้ว รถตุ๊กตุ๊กกับตุ่มใส่น้ำสุดยอด
ตุ่มใส่น้ำครับ
ร้องให้เป็นเต้นให้เป็น หนึ่งสองสามต้มใส่น้ำใส่น้ำให้เต็มตุ่มใส่น้ำให้เต็มตุ่มแล้วเราจะชื่นใจแล้วเราจะชื่นใจ ต้มตลกตกโต๊ะ โต๊ะตลกตกโต๊ะ โต๊ะตลกตกโต๊ะโต๊ะตลกตกโต๊ะเบโกซ้ายโบเบโกขวาโบเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลัง เบอร์จ่าเบอร์จ่าเบอร์จ่าเบอร์เบอร์จ่าเบอร์จ่าเบอร์จ่าเบอร์ เหนื่อยตอนท่าสุดท้ายไม่เหนื่อยท่าไหนหรอก หิวข้าวแล้วมีตังค์ป่ะเรา
ไม่มีครับมีแต่ตัวและหัวใจส่วนปอดและไตเต็มคาราเบล
ปอดและไตเต็มคาราเบลนั่นนะ ซอยเท้าซอยกันเป็น นับถึงสามซอยเท้าหนึ่งสองสามซอยเท้า ซ้าย ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้าย ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กดไก่เองมักด้วยเหรอ ซอยเท้าไม่เป็นระเบียบเอางี้ดีกว่าหันซ้ายหันขวาจะรีบๆไปกินข้าว ซ้ายหัน หน้าเดิน
ซอยเท้าให้เข้ากัน
ขอบพระคุณคณะคุณครูและพี่ๆน้องๆทุกท่านที่รับชมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ